ก็บอก
เอาเลย ตัวนี้สีมะเห็ดประกับไม้ซักนะครับเห็ดขั้นธนูนะครับ มาขอแบ่งเสียต่ำ ไม้ซักแบบแก่ๆนะไอ้เนาะ
ไม่เก่า
กับไม้เก่าแบบแก่ๆสีงามๆนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเรียนซื่อๆครับ ตั้งไว้เท่าใดไอ้ตัวนี้
นานสามเส้นสองหรือจะเอาควบความหนานี่ลงอีก
เอาเอาเอา
เอาลงอีกว่าจักหน่อย แต่เก่าคันสนูตัวตัวอัดแต่ประกับขั้นตัวเท่าใด
เอาลงอีก จำบ่ได้ เอาเอาซ้ำนี่ล่ะ หรือหรือเอาเอาเอาลงเดี๋ยวจะ
ลงอีกจักสองมิลเนาะ
นึก อ่า สักสองมิล
ความหนา
อ่าเดี๋ยวมามึงนะครับท่านผู้ชม โอ้มัน เอาเป็นหูเนาะ
พอดีแหละ
มึงไล่ใหม่กัน เอาผ้าออกมันจะเป็นอีกสีหนึ่งบ่อย
ในมันเลยเสีย
อืม นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ไปตัดให้แน่ข้างละ ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยโหดบ่ เอาที่สิบแปดวะ ไอ้วะ
สำหรับคันใหญ่ดิ
เออว่าจะไปเฮ็ดขั้นใหญ่ละความหมายเอายี่สิบ
ยี่ยี่สิบไปจักสองท่อนเหลือฮอดก็เป็นท่อนน้อย
ไหล ไหลเอาไอ้คือบ่ไหลมาโหลดไอ้ ไหลมาโหลด เอายี่สิบจัก จักสามซะ เอาเบิดโหลดบ่เอาเบิดโหลดนะ แปด พวกนี้ท่อนหน่อย
ตัวนี้เหลือได้เฮ็ดตัวน้อย
เดี๋ยวมามึงนะครับท่านผู้ชม ตัดตัดข้างในไว้ ครับตัวนี้ก็อ้ายเพิ่นเฮ็ดประตูบาน ประตูวงกบนะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับหยังผู้ใดอยากได้นะครับก็ก็มา ส่วนตัวใหญ่ๆนี่ก็อยู่ประมาณตัวละสี่ห้าหมื่นนะครับตัวนั้นประมาณเจ็ดหมื่นปานนั้นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับไม้ไผ่สีสุกนะครับ ไผ่สีสุก นะครับ เดี๋ยวพายางขันขันเวลาเดี๋ยวพายางมามึง ตัวนี้ก็ ใบนี้น่าจะเป็น พี่ตามเพชรเองนะครับธนูหวายตัวนี้ใบจันหลุด เอาบ่เปิดไฟบ่
มันข่าปากข้วยปากให้เนี่ย ว่าเอาปากต่อมันมันข่าจับจังมันปากมันบ่เนี่ยเออจับไปเลยจับจับไปเลย
ผมมันดับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมามึงนะครับท่านผู้ชม มามึงใหม่ใหม่เป็นจั่งใด ตัวนี้เป็นไม้สักแก่ไอ้ตั้มคันเฮาผ่าออกนี่มันจะเป็นลายบ่ไอ้ข้างใน
บ่เอาประมาณนี้ละถ้าถ้าไม้สักเกียนจะบ่ค่อยมีลาย
ฮะ โอ้ผมนึกว่ามันมีลายแบบเรียนลายหลายๆอันเนี่ย
บ่บ่บ่มี
เทื่อแรกอยากได้แบบนั้น
บ่มีไม้สักมันต้องเป็นไม้เนื้ออ่อน
โอ้ มีแบบแก่นะครับท่านผู้ชม ครับเทื่อแรกอ้ายมันว่าสิเก็บไว้เฮ็ดกรงนก อ่ะฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ